สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงเหมือนเดิม
และกล้องนะครับกับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ เมื่อวานแอบหนีไปทำบุญมาหนึ่งวัน
ใช่ไปที่
ไปกันทางร้านเลยเฮียก้องหญิงไปกันหมดเลยนะคะไปทำบุญกันมาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนก็อนุโมทนาร่วมกันได้นะคะก็เมื่อวานเขามีหล่อพระมีอะไรงี้ด้วยเนาะส่วน
ใช่ครับ
พี่ พี เอฟ ซี ที่ที่อยู่ภูเก็ตที่เคยมาออกรถกับเรานะคะ ก็ไปเจอกันที่วัดด้วย
ใช่
เนาะก็เป็นสายบุญเหมือนกันก็เลยไปเจอกัน
ถูกต้องครับ
นะคะอ่ะแล้ววันนี้เราไปทำบุญมาแล้วก็ยังใจดีมาจัดโปรให้อีกทุกคน วันนี้จะพาสุดหล่อคันนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น
คันนี้เป็น Toyota Alphard นะครับ สองจุดห้า SC Package นะ คันนี้มาใน่ปี
ใช
สองพันยี่สิบสาม กันเลยนะครับ
สองพันยี่สิบสามแล้วคือรถใช้ไปแค่สองหมื่นกิโลทุกคนสองหมื่นกิโล
ไม่น้อยมากๆนะครับ
ไม่น้อยมากๆ เอาไปจอดเนี่ยนอกจากแบบก่อนจะจอดนะ feel เวลาขับเวลานั่งเนี่ย feel เหมือนแบบนั่ง first class เลย คือภายในเนี่ยก็กว้างขวางสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเนาะช่วงล่างนิ่มมาก ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะของ Alphard นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ สองหมื่นโลอ่ะเราเช็คศูนย์โตโยต้าชัดเจนนะคะ ก็คือใช้ต่อได้อีกยาวๆแหละเนาะ
ใช่ครับนะ
เพราะว่าเขาเป็นเครื่องโตโยต้าก็ไม่ได้มีจุกจิกอะไร เราบอกราคาไปเลยไหม
คือ ได้เลยนะเพื่อพี่ๆคนไหนอดใจไม่ไหวอยากจะจับจองคันนี้
อ่ะ ใช่ ใช่
นะครับ
คือหลายช่องอ่ะเขาจะรีวิวเรื่องของสเปคตัว Alphard อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
อือฮึ ใช่ครับ
สองจุดห้า SC เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นท็อปเบนซิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ครับ
เผื่อบางท่านยังไม่ทราบเนาะส่วนท่านไหนที่ทราบแล้วก็ฟังผ่านไปก่อนนะคะ แล้วก็หลายๆช่องเนี่ยเขาจะมีรีวิวเรื่องของสเปคต่างๆมาอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้แบบลงรีวิวเรื่องของตัวสเปคเป็นหลัก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพาดูว่าคันนี้สภาพรถเขาเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ครับใน
ตะเข็บเป็นยังไง
ถูกต้องครับ
เนาะภายในห้องโดยสารเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้ที่ตัวรถเนี่ยคือเอาผ่านเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเออลูกค้ามือแรกเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาเปลี่ยนใส่พวกหน้าจอพวกอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าตัวหน้าจอบุ๊กบล็อกจากญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เป็นภาษาเขาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เออเกมมาร์เก็ตเอาเข้ามาก็จะมาเปลี่ยนตัวหน้าจอให้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะพาดูรายละเอียดในส่วนของตัวรถคันนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ว่าใหม่ขนาดไหนเนาะกล้องเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวก่อนจะพาไปชมรายละเอียดเรื่องของตัวรถนะคะ วันนี้มาลดเพิ่มให้อีกเท่าไหร่ก้อง
หนึ่งแสนบาทกันเลยนะครับ นี่เป็นโปรโมชั่นพิเศษจากเฮียเลยนะครับ เพราะว่าเราได้ย้ายร้านมาใหม่
ใช่ ย้ายร้านใช่ทุกคน
นะครับมาตั้งที่ใหม่แล้วก็เพื่อ ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับแบ่งปันการไป้ใช้ใช่ครับ
แบ่งปันกันเอาไปใช คือต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะ ราคาก่อนที่เราจะจัดโปรเนี่ยอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น
ใช่ครับ
เลขไมล์แค่ สองหมื่น โลนะคะ รถบ้านมือเดียวมีประวัติเช็คศูนย์โตโยต้านะ เน้นว่าเป็นศูนย์โตโยต้านะคะ แล้วก็พอศูนย์โตโยต้าเนี่ยมันดีตรงที่มันออนไลน์ได้ ก็เลยเน้นบอกนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราไปเข้าแบบที่อื่นข้างนอกอะไรเงี้ยมันจะเช็คประวัติยากเนาะ แล้วก็ลดไปหนึ่งแสนเลยทันทีเหลือเพียงแค่
สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับเนี่ยใครซื้อสดกับเราก็ไม่มีแวต
ใช่ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่
ใครเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องเรทผ่อนอยากเพิ่มเงินดาวน์หรือรายละเอียดอะไรยังไงเพิ่มเติมก็เดี๋ยวโทรหากล้องก็ได้ที่เบอร์
ใช่ครับเบอร์กล้องนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ เก้า หก สาม ห้า เก้า นะครับ
ใช่ค่ะ หรือว่าเบอร์หญิงนะ หญิงก็จะขึ้นให้ที่ใต้คลิปเนาะ แล้วก็ ไลน์ แอดเนี่ยจะเป็น แอท สิบเก้า โพสีทอง อันนี้ก็คือทัก ไลน์ แอดเข้ามาได้เนาะ ก็มีทั้งหญิงกับกล้องนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนเบอร์โทรเนี่ยต้องขออนุญาตว่าลูกค้าบางท่านโทรมาแบบเที่ยงคืน ตีหนึ่ง
อ๋อ
ตีสอง
อาจ
ตีสาม หญิงไม่รับนะคะ กล้องรับหรือเปล่าหญิงไม่รู้ แต่หญิงไม่รับนะ เพราะว่าหญิงรับแล้วนะคะ
นะครับยังไงก็โทรในช่วงเวลาทำการนะครับประมาณแปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับ
ต้องขออนุญาต ใช่ ใช่ จริงๆ ช่วงหัวค่ำอะยังโทรได้
อ่าใช่
สักทุ่มสองทุ่ม อะไรประมาณเนี้ย แต่คือหญิงอะต้องบอกก่อนว่าหญิงอะเป็นคนนอนไว พอหญิงเป็นคนนอนไวเนี่ย
อือฮึ
บางทีสามทุ่มเนี่ยหลับแล้ว
อืม
ก็ถ้าคุณพี่โทรมาอาจจะไม่ได้รับเนาะ
ครับ
ถ้ารับเนี่ยแสดงว่ายังไม่รับ <laughs> เนาะ
นะ ถ้ามีอะไรยังไงก็โทรมาก่อน
ใช
นะครับแล้วถ้าไม่มีใครรับสายเดี๋ยวเราสองคนว่างๆเราจะโทรกลับ
่ หรือไม่นะคะ
นะ
ถ้าแบบกลัวลืมทักไลน์แอดเลย
อืม
แอทสิบเก้าโพสีทอง
อ่า สะดวกที่สุด
คุณพี่เอ่อทิ้งเบอร์โทรไว้ในไลน์แอดเลย แล้วก็
ใช่ครับ
พิมพ์มาว่า เอ้ยแบบอยากคุยเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวตอนเช้าพอเรา ตื่นเข้าร้านอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราจะโทรหา
ใช่ครับ
เนาะ
นะ
อ่ะ ก็เดี๋ยวเราพามาดูตัวรถกันก่อนเลยนะคะ คันนี้เนี่ยหลายๆท่านก็จะรู้อยู่แล้วว่าโฉมตัวนี้เนี่ย บางคนก็เรียกเป็นว่าหน้า Transformer
อือฮึ
ด้วยความหน้ากระจังใหญ่ แต่เขาเขาก็เหมือนอยู่นะ อะไรนะพรามมะ
เอ่อ
พระเอกของเรา
ออปติมัสพาม
ใช่ ออปติมัสพรามหญิงนี่เป็น เอฟ ซี เลยนะ
ใช่ครับ
เอฟซีอยากมี
คือ
Bumblebee เป็นของตัวเอง
<laughs> เขาหล่อมาก
อยากไม่ได้อยากได้แบบเป็นทรงรถนะ อยากได้แบบแปลงร่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย อยากมีเป็นของตัวเอง
<laughs>
อ่ะ คราวนี้นะคะ เออบางคนก็เรียกเป็นโฉมสามศูนย์
ครับ
แล้วแต่แต่ละท่านเลย แต่เราเข้าใจว่าเป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบัน
อือฮึ อืม
แล้วคือต้องบอกก่อนว่าโฉมเนี้ยราคาหายไปเยอะมากๆแล้วนะคะ
ครับ
เอ่อ ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของเอาผาดนะคะ จะรู้เลยว่าโฉมเนี้ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่เขาขาดตลาดก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะ ราคาก็เด้งไปถึง สี่ ล้านกว่า
อืม
สี่ล้านกว่านะคะ เป็นประวัติการของ Alphard ที่ราคากระเด้งไป แล้วก็พอมาเปิดตัวเป็นโฉม สี่สิบ ช่วงแรกๆ สี่ล้านกว่า ห้าล้านกว่านะคะ ก่อนที่ตอนนี้เนี่ยเขาจะปรับลดในเรื่องของออปชันลงมา แล้วก็มาจัดโปรให้แบบ เอ่อลดออปชันพูดง่ายๆอ่ะคือลดต้นทุนแล้วก็จัดเอ่อราคาให้มันลดหย่อนลงมาก็สามล้านกว่าเดี๋ยวนี้ก็หาได้แล้วเนาะ
ใช่ ครับ
อ่ะพามาดูตัวรถเห็นสีดำแบบนี้ กล้องลองวัดค่าสีแล้ว
ใช่
เฮียด้วยเฮียก็วัดแล้วนะคะ ก็เป็นรถที่ติดสีเดิมๆทุกคน
ถูกต้องครับ นี่
ล้ออลอยให้เป็นสเปคเดิมโรงงานนะแล้วคือล้ออลอยอ่ะวิ่งมาสองหมื่นโลไม่ไม่มีริ้วรอยเลยจริงๆ สองหมื่นหนึ่งพันมั้งเพิ่งจะแตะสองหมื่นเนาะใช่ไหม
ใช่ครับสองหมื่นหนึ่งนิดๆเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ
อืม นิดๆนะคะ ใช่งั้นเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันก่อนเลยละกัน
ดู นะครับนี่ คือสภาพเบาะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเบาะภายในสีดำนะครับแต่สภาพดีมากๆนะครับเพราะว่าเขาใช้น้อยมากๆแค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
คือต้องบอกว่าจริงๆคันนี้นะทุกคนเอาจริงๆกลิ่นแบบ เขาเรียกว่าไงคือถ้า กล้องสามารถส่งกลิ่นได้
ใช่
อนาคตไม่แน่นะ
ไม่แน่ไม่แน่อืม
ใช่ปะ คือพี่พี เอฟ ซี ก็จะเข้าใจ feel หญิงว่า มันเป็นแบบกลิ่นรถมันยังดูใหม่อยู่อะค่ะคือมันไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบรถใช้ไปสักระยะหนึ่งมีกลิ่นอับกลิ่นบุหรี่กลิ่นอะไรเงี้ยคือคันนี้ไม่มีแล้วมันยังเป็นเหมือน
ใช่ครับ
feel แบบ กลิ่นรถใหม่แต่ว่าคือต้องบอกก่อนว่าหญิงสังเกตอันนี้ไม่ไม่รู้ว่าคนอื่นสังเกตแบบหญิงหรือเปล่านะคือหญิงสังเกตว่ารถที่ผลิต จากในประเทศกับรถที่ นำเข้ามาหลายๆแบรนด์
ครับ
กลิ่นที่เป็นรถนำเข้ามาคือหญิงชอบกลิ่นพวกรถนำเข้ามากกว่า
อืม
มันถ้าเป็นกลิ่นรถในประเทศอะบางทีมัน คือมันก็หอมในลักษณะของรถใหม่แหละนะแต่ว่ารู้สึกว่ากลิ่นพวกคอนโซลหรือกลิ่นวัสดุอะมันจะค่อนข้างมีความฉุนนิดนึงอันนี้ไม่รู้ว่ามีใคร
อือฮึ
สังเกตไหมนะแต่ว่าเราเป็นประเภทแบบประสาทอะไรเขาเรียกประสาทสัมผัสดีป่ะ
ครับ
อ่ะมาดูหน้าจอกันก่อนนะคะหน้าจอคันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนมาเพราะว่าถ้าเป็นตัวบล็อกเดิมเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนหน้าจอของเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะหญิงเคยได้มานะคะเป็นแบบภาษาญี่ปุ่นไปหมดเลยแต่ว่าอันนี้ก็มีเปลี่ยนเปลี่ยนมาเบื้องต้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจอหลังอะไรจะพาดูอีกทีนึงจอหลังเปลี่ยนเป็น Android หมดเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ทุกคนดูดีว่าตัวคอนโซลนะคะไม่มีริ้วรอยเลยเห็นไหมสวยงามมากๆนะคะแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆก็มาให้ครบครันหมดแล้วอะเนาะรถสามล้านกว่าเนาะเบาะร้อนเบาะเย็นก็มาครบนะคะอันนี้ที่กล้องเปิดเมื่อกี้ก็คือเป็นที่วางแก้วนะคะ ตัวนี้เป็นช่องเก็บเหรียญนะ
โอ้
เวลาถ้าไม่ใช้ก็ดึงมาปิดได้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็เป็นเอ่อเบาะร้อนเบาะเย็นด้านหน้าซ้ายขวานะคะกุญแจ
นะ อือฮึ
ที่หญิงหยิบไว้ตรงนี้นะ
อันนี้
ก็คือมีให้ครบสองชุดนะคะ
นะครับ
ตัวกุญแจเองเนี่ยก็จะมีเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะแล้วก็มีฝาท้ายไฟฟ้าให้แบบนี้เลยนั่นเองค่ะ อ่ะ ให้ดูตัวนี้ก่อนเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็มีทั้งระบบแบบออกนอกเลนป้องกันการชน cruise control อะไรพวกนี้ก็คือมีให้ครบนะคะแล้วก็อยากให้ดูตัวของพวงมาลัยคือยังสภาพใหม่มากๆทุกคนเห็นไหม อันนี้ให้ดูแบบชัดๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็คันนี้รถใช้น้อยเลขไมล์แท้เพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะคะ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นจ้า เช็คศูนย์โตโยต้านะทุกคน ประวัติมันก็เลยแบบเช็คได้นะคะ อ่ะ อันนี้มี Engine Start นะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบไฟพวงมาลัย พวงมาลัยอุ่นเนี่ยบ้านเราไม่น่าได้ใช้ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรถนำเข้าเนาะเขาก็เลยมีแบบใส่มาให้แล้วนะคะ หญิงไม่แน่ใจว่าพวงมาลัยอุ่นนะบ้านเรามีใครใช้กันไหม แต่ว่า เอาความเป็นจริงหญิงขับไปเนี่ยไม่เคยใช้เลยนะพวงมาลัยอุ่น ร้อนมาก แค่ทุกวันนี้ก็ร้อนเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นสวิตช์ต่างๆนะคะ แผงประตูไม่มีริ้วรอย แล้วก็ตัวเบาะนะคะ สามารถเซตได้เป็นสามระสามระดับแบบนี้เลย ไม่มีรอยเลยทุกคน ให้ดูแผงประตูนิดนึง แผงประตูนะคะ ก็คือตะเข็บเดิมๆหมดนะ แล้วก็หัวน็อตเดิมหมดนะคะ ทุกคน ไม่เคยมีรอยไขนะ อ่ะ
นะอันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดควบคุม
ควบคุมจุดต่างๆสลูปเนาะ
ต่างๆนะครับ ก็เป็นใช่สลูปมูลลูปประตูไฟฟ้านะครับอยู่ตรงนี้หมดเลย
ประตูไฟฟ้า มาครบหมดนะคะ
นะ
แล้วก็ตัวนี้
ก็
เอ่อ ปรับตัวจอเขาเรียกอะไร กระจกมองหลังนะคะกระจกมองหลังก็คือ
กระจกมองหลัง นะครับ
ตอนนี้มันเป็นกระจกธรรมดา แต่ว่ามันตัดแสงนะคะ แต่ว่าถ้าต้องการให้เป็นกล้องก็นี่หักตัวตัวล่างนี้นะคะ
ปุ๊บ ตัวนี้ข้างล่างนี้
ลงมา มันก็จะเป็นกล้องหลังนะคะ นี่เลย
ปุ๊บ อย่างนี้
อ่ะเวลาถ้ารู้สึกว่า เฮ้ย จอกล้อง เอ้ย เขาเรียกอะไร กระจกมองหลังมันร้อนเกินก็ผลักเขาได้เนาะ
นะครับ
แล้วก็นี่เลย มีสลูป มีทั้งตอนหน้าตอนหลังนะเดี๋ยวพาดูตอนหลังอีกทีหนึ่ง
นี่แบบนี้ นะครับ นะ
อ่ะ
ส่วนเรื่องเอกสารของคันนี้นะครับนี่
ค่ะ
นะได้ไปเข้าศูนย์ Toyota เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ตรวจ
ค่ะ เป็นโตโยต้านะ
เช็คระยะมาให้แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คันนี้นะมี One to Car Inspection นะครับมาตรวจสอบมาประเมินนะครับเป็นรถคุณภาพเกรด
ค่ะ
A ให้แล้วเรียบร้อยนะ
ใช่
นี่ใครอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไม่สะดวกเข้ามาดูที่ร้านนะครับเราให้ผู้เชี่ยวชาญนะเข้ามาตรวจสอบรถคันนี้ให้แล้วนะครับและรถคันนี้ก็ประเมินอยู่ในเป็นรถเกรด
ค่ะ ใช่
A กันเลย
เกรด A นั่นเองนะคะ
นะครับ นี่แบบนี้
สภาพรถสบายใจได้
แบบนี้
เพราะว่า
ใช่นะตัวลายรายการเลยนะครับ
ใช่
นะ
ที่ให้วันทูคามาตรวจอะจริงๆเราก็เสียเงินนะคะทุกคนแต่ว่าก็เพื่อความสบายใจของผู้ซื้อนะคะ
อืม ถูกต้อง
จะได้สบายใจว่า เอ้ย เราได้ให้คนกลางเนี่ยมา
อืม
เช็คระบบรถคันนี้ให้แล้วนะคะว่า
ใช่ครับ
เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างเนาะก็จะได้สบายใจ
อืม
เพราะว่าจริงๆอ่ะเฮียเขาก็เช็คมาแล้วแหละ
เนาะ
แต่ว่าเพื่อให้
ใช่
เอฟ ซี ทุกท่านที่อยากได้รถเนี่ยสบายใจมากยิ่งขึ้นเราก็เลย
ถูกต้องครับ
เช็คให้คนกลางเช็คเพิ่มให้นะคะ
นะ
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมตอนหลังกัน
ได้ครับ
นี่นี่ก่อนไปพลาสติกยังอยู่เลยเห็นไหมสองฝั่งเลยนะคะ สองฝั่ง เป็นรถที่แบบหล่ออ่ะ
อันนี้ครับประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองบานนะและฝาท้ายก็ไฟฟ้าด้วย
ใช่ ฝาท้ายไฟฟ้า
นะครับ
ดูดีดู first class ไหม ดูเป็น
หรูหรามากพี่หญิง
ดูเป็นคุณหนูคุณนายไหม
นะครับ เป็นเบาะทรง วี ไอ พี นะหัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับนี่แบบนี้เลย
ใช่ พอดีกับ พอดีรับกับศีรษะเลยนะคะ
นะครับ
ห้องโดยสารกว้างขวาง
เบาะปรับไฟฟ้า
ใช
นะครับ
่
นี่ขึ้นลงก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ
ขึ้นลง ใช่สวิตช์จะมีอยู่นะคะ ด้านข้าง คือใครหาเอาผ่าแต่หญิงบอกได้เลยว่าตอนนี้ที่ร้านมีหลายคันเลยนะคะ ท่านไหนอยากได้รุ่นไหนอะไรยังไงเนี้ยสามารถทักมาสอบถามกันได้เนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นที่วางแก้วนะทุกคน เนี่ยมี ที่วางแก้วเขาเยอะอยู่ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นจอแบบจอ Android อะแต่ว่ามันมัน มันมีรีโมทอยู่แหละ แต่หญิงไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหน วันนั้นเขาให้มานะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบจอ Android มีแอปพลิเคชัน แล้วเห็นไหมว่าตัวพลาสติกหน้าจอ วันนั้นถามลูกค้าว่าเคยได้ดูไหม ลูกค้าบอกไม่เคยดูเลย
ติดมาไว้ก่อน
ของมันต้องมี เขาก็เลยบอกเออสูตรแนะนำให้ใส่เขาก็ใส่
ของมันต้องมีฮะ
พอใส่มาเสร็จถามว่าเคยเชื่อมดูบ้างยังเขาบอกยัง
อย่า
ยัง สภาพใหม่เลยนะอันเนี้ย
ใหม่มากนะครับ
แล้วก็สวิตช์ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีในเรื่องของตัวแอร์นะคะซันรูฟอุณหภูมิเนาะ อ๋อ อันนี้มี nanoe nanoe ก็คือระบบฟอกอากาศนั่นเองนะคะ
ครับ
ชั่วโมงนี้ก็ควรต้องใช้แหละ ฝุ่นเยอะนะ
อืม
แล้วก็มีไฟในห้องโดยสารนะคะ ไฟแบบ เขาสามารถเปลี่ยนเฉดสีได้ เห็นชัดป่ะไม่รู้ ตอนนี้เป็นสีเขียวนะคะเป็นสีเขียว
นี่ครับ เป็นสีเขียวใช่
แล้วก็นี่นะคะ แอร์ก็มีบริเวณทุกจุด แล้วก็นี่เห็นไหมเขามีแบบเปิดไฟเป็นเฉพาะจุดให้นะคะ
อืม
เผื่อว่าจริงๆ feel ตรงนี้เหมือนในเครื่องบิน
เครื่องบินใช่ครับ
เนาะ ไฟหลอดๆเนี่ยก็คือแบบเนี่ยมีให้ทุกจุดนะคะ ก็แล้วก็ หลังคาสลูปก็เปิดใช้งานได้ อ๋อลืมดู ลืมบอกไม่ใช่ลืมดูคันนี้นะคะเขาติดฟิล์มโซล่าการ์ดมาทั้งคันเลย ถ้าใคร
อืม
รู้เรื่องสเปคฟิล์มเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยฟิล์มอันนี้มันค่อนข้างคุณภาพดีเลยแหละ แล้วก็กันความร้อนได้ดีนะคะ แล้วเขาติดมาถึงตัวนี้ด้วยนะสลูป เผื่อว่าบางทีเราอยากเปิดสลูปเนี่ยคือมันไม่ใช่เป็นกระจก pure มันมีฟิล์มให้แล้วนะคะ มันก็จะทำให้แบบเรานั่งแล้วเรารู้สึกไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูตอนหลังกันต่อทุกคน นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะ รับประกันไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำนะคะแล้วก็ไม่เคยมีน้ำท่วมเนี่ยเห็นไหมที่หญิงบอกว่าเขามีติดตัวโซล่าการ์ดมา โซล่าการ์ดพรีเมียม อ่ะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ไฟฟ้าให้ดูก่อน คือถ้าเปิดที่ตัวรถนะคะ มันจะเป็นแบบเหมือนดึงเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่เป็นไฟฟ้าเนาะ ตัวนี้เป็นระบบ safety ของตัว
นะครับ
Alphard นะคะซึ่งมีรุ่นเดียวที่ทำแบบนี้
ครับ
บ้านเราคือฝาท้ายไฟฟ้าก็คือฝาท้ายไฟฟ้าไปเลยนะคะ
อืม ใช่กดปุ๊บเด้งปั๊บ
ใช่กดปุ๊บเด้งปั๊บแล้วบางทีเราจอดติดกำแพงอะเนาะ
นะ อ่าฮะ
มันจะแบบกระแทกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึง
อืม
แต่ว่า Alphard เนี่ยเขาก็จะเซตระบบตรงนี้ไว้ให้
ครับ
อ่ะมาดูตอนหลังกันค่ะ ภายในห้องโดยสารก็เป็นเจ็ดที่นั่งแบบ วี ไอ พี นะคะ คู่หน้าเนาะ แล้วก็ตอนหลังนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีหัวเบาะนะ เราก็เก็บไว้ให้นะคะ เดี๋ยวนะหญิงขอแงะให้ดู มันจะเป็นที่ช่องเก็บ ช่องเก็บนะคะ ก็คือตรงนี้ทุกคนเนี่ย อันนี้คือหัวเบาะตอนหลัง ยกไม่ขึ้นนะคะ ก็คือตรงนี้เขาจะมีเอาค่ะเขาจะมีช่องเก็บเฉพาะของเขานะคะ แล้วก็คู่หลังถ้าไม่ได้ใช้งานสามารถพับแล้วก็แขวนไว้ได้นะคะ ตรงด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขึ้นนั่นเองเนาะ
ครับ
เมื่อกี้เราพาดูหัวน็อตแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันอีก
อ่ะหัวน็อตเดิมหมดนะคะทุกคน แล้วก็จริงๆอยากให้มาดูใครหาอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังจริง แล้วก็วันนี้เฮียเขามาจัดโปรลดเพิ่มให้อีกแสนหนึ่งเนาะสำหรับแบบเราเพิ่งมาย้ายที่ตั้งใหม่นะคะแต่ว่าเวลาปิดฝาท้ายไฟฟ้ากดได้เลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยฝาท้ายไฟฟ้าเขาก็จะมีเตือนเป็นภาษาญี่ปุ่นนี่แหละเห็นไหมคำเตือนแต่เราอ่านไม่ออก <laughs> ท่านไหนอ่านออกก็แปลให้ฟังหน่อยนะคะ
อ่า ใช่ครับ
หญิงอ่านไม่ออก ภาษาไทยก็ไม่คล่อง ภาษาอังกฤษก็ไม่คล่อง <laughs> ภาษาไทยเดี๋ยวนี้พิมพ์ก็ยังแบบผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน
เดี๋ยวลองดูตะเข็บกันนิดนึงไหม
ได้ เดี๋ยวช่วงก่อนดูตะเข็บหญิงจะแจ้งนิดนึงว่าเอาผ่านนะคะ
อ่าฮะ
เขามีจุดแจ้งเตือนมุมอับให้อยู่บริเวณนี้นะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นชัดไหมนะคะ
เห็นชัดอยู่ครับ
อ่าเห็นชัดเนาะ งั้นเดี๋ยวให้กล้องพาดูดึงส่วนของตัวตะเข็บต่างๆให้ดูนะคะ
ลองดูกัน นะครับ นะด้านหน้านะครับนี่ให้ดูกันแบบนี้เลย
เผื่อท่านไหนอยู่ไกลๆจะได้สบายใจนะ คันนี้ก็คือตะเข็บเดิมนะคะ
เดิมๆครับไม่มีรอยทำสี
เม็ดอาร์คเดิมหมด และเดี๋ยวดูตรงหลังคาเห็นไหม ขนาดแบบว่าสติกเกอร์ตอนลายผลิตเนี่ย
อืม
ตอนนี้ที่กล้องจับอยู่ด้านในเนาะ ก็คือยังอยู่ครบหมดเลยทุกคนเห็นไหม
อือฮึ
เห็นไหมแล้วก็ตัวฝ้าเพดานนะคะ
อืม
ไม่มีรอยสีเข้านะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีทำสีมานะคะ หรือว่าโดนด้านข้างมาหรืออะไรเงี้ย ตรงเนี้ยเขาจะต้องเก็บสีนะ มันก็จะมีรอยแบบสีเข้าไปข้างในอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
แต่ว่าคันนี้เดิมๆเลยค่ะ
สวยมาก
ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ
นะครับ อืม
ไม่มีแบบว่าซื้อรถไปแถมคนไปนั่งเป็นเพื่อนนี้ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
<laughs> เดิมๆหมดค่ะ
นะ
สบายใจได้ แล้วก็รถใช้น้อยจริงๆ เลขไมล์สองหมื่นโล
เลขไมล์แค่สองหมื่นเท่านั้นนะครับนะ
ใช่เช็คศูนย์โตโยต้านะคะ
แล้วก็ได้ส่วนลดพิเศษไปอีกหนึ่งแสนบาทกันเลยนะครับเนี่ย
หนึ่งแสนบาท วันนี้ลดสูงสุดไปเลยนะคะหนึ่งแสนบาทกันไปเลย
นี่ เดี๋ยวให้ดูสภาพห้องเครื่องภายใน
อ่ะ สภาพห้องเครื่อง เดี๋ยวก่อนดูห้องเครื่องขอดูหัวน็อตฝากระโปรงนิดนึงนะคะก็เดิมๆนะ
นะครับอืม อยู่ตรงนู้น นะครับ
นี่เลยนะคะ
อืม ตรงนี้เลยครับ
เดิมๆนะ นี่จ้ะ
อืม
เอฟ ซี ได้สบายใจกันนะคะสติกเกอร์ต่างๆที่มาจากลายผลิตก็อยู่ครบหมดค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
นี่เลยนะ เนี่ยอยู่ครบหมดทุกจุดจริงๆ
อืมใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะ
ใช่
แล้วถ้าไปจอดที่บ้านยังบอกบอกได้เลยว่าคันนี้
สุดหล่อ
หล่อสุดๆนะ
<laughs> หล่อมากแล้วราคาหายไปเป็นล้านเป็นหลักล้านแล้วอะทุกคน
หล่อนะ อืม คือเขาได้โฉมแบบ Optimus Prime เหมือน Transformer
ใช่ ใช
คือ่หลายเมื่อก่อนนะอย่างที่พี่หญิงบอกเขาตามหากันนะแล้วราคาคือเด้งไปอ่ะเกือบ
ราคากระเด้ง
เกือบสี่ล้านเลยเนาะ
ใช่ ใช่ ไม่ใช่เกือบ ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งสี่ล้านสี่ล้านกว่าไปแล้วสี่ล้านหนึ่งหรือเท่าไหร่เนี่ย
โห
ตอนนั้นที่ที่ป้ายแดงที่คนหาหากันนะคะ
อ่าฮะ นะครับ
แล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยเขาก็ราคาเขาก็เริ่มพอเริ่มเออหารถได้ง่ายขึ้น
อืม อ่าฮะ
ก็เริ่มกลับมา โหตอนนั้นมือสองก็แบบราคากระโดดซื้อแบบซื้อคือ
อืม อืมฮึ
ราคาคือไม่น่าเชื่อว่า มือสองยังซื้อขนาดนี้อ่ะโหแบบ
อ่าฮะ
เราซื้อเข้าเรายังงง
อืมฮึ
จริงๆ แบรนด์โตโยต้าเขามีอะไรให้เราแบบเซอร์ไพรส์บ่อยๆนะ
เซอร์ไพรส์บ่อยๆ
อย่าง
นะครับ
มาจิตี้
นะฮะ
ก็เป็นประวัติศาสตร์นะ ไม่เคยม่
ที
ี
รถมือสองแพงกว่าป้ายแดงใช่ครับอืม
มือสองแพงกว่าป้ายแดง งงมากเกิดมาในชีวิต
<laughs>
เราเราไม่พูดแล้วกันว่าเกิดมากี่ปี
อือฮึ
<laughs> แค่บอกว่าเกิดมากล้องถึงกับหัวเราะเกิดมาไม่เคยเจอเนาะ
<laughs> นะ ตอนนี้ ใช่แต่ตอนนี้เป็นราคาที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้
ใช่
นะ
จับต้องได้ง่ายขึ้น
จับต้องได้เลยนะครับ
เลขไมล์แค่สองหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ
นะ จาก
อ่ะกล้อง
จากราคาเดิมนะสองล้านหกแสนเก้าหมื่น
ใช
เก้าหมื่นบาทนะครับกับ
่ ค่ะ
Toyota นะครับ Alphard สองจุดห้า SC Package คันนี้นะตัวท็อปเลยนะครับเหลือเพียงนะสองเอ่อสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น
ใช่ ค่ะ ใช
นะครับ
่สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท
ใครซื้อสดก็ไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะได้ราคานี้ไปเลยนะครับสอง่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ส่วนใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับ
ค่ะ
ถ้าเครดิตดีนะสาสามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับทัก่เข้ามาสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย
ใช ใช
นะค่รับ
ค่ะ
เนาะ
ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะทุกคน อยู่ที่ไหนก็จับจองได้นะคะ
ใช่ครับ
เรามีบริการซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลย
มีบริการส่งรถให้ด้วย
นะครับ ใช่
แต่ถ้าใครอยากแวะมาเที่ยวที่ร้านเรา
นะ นะร้านนะครับตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับหรือใกล้กับตลาดสดธนบุรี
ค่ะ ใช
นะหรือ่ถ้าใครมาไม่ถูกจริงๆนะครับ search ใน จี พี เอส เลยนะ Google Map
Google Map ใช่ค่ะ
นะครับพิมพ์ว่า สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะครับ
ชื่อนี้เลยนะคะ สิบเก้าโพธิ์สีทอง
ปักหมุดมานะครับปักหมุดมาที่นี่นะครับแล้วก็ขับรถมาแล้วก็มาเจอกันนะครับก็จะมีกล้องมีพี่หญิงนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
คอยดูต้อนรับอยู่หน้าร้าน
คอยดูใช่ค่ะแต่หลักๆก็จะเป็นกล้องซะมากกว่า
นะครับ ใช่
หญิงส่วนใหญ่หญิงก็จะอัดคลิปตัดคลิป ก็จะแต่ว่าหญิงก็ออกมาคุยบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ
นะครับ นะครับอืม
แต่ว่าถ้าแวะมาถึงมาไกลยังไงก็แวะมาทานน้ำทานขนมกันก่อนเรามีไว้บริการมากมายนะคะ
ใช่ ถูกต้องครับ
ยังไงวันนี้หญิงกับก้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะฝากไว้คันหนึ่งคันนี้สวยจริงเนาะ
คันนี้เลย
จ้ะ
นะครับ
ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ